สัตวแพทย์อาสา จสร้อย
ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการของเราสัตวแพทย์อาสาจสร้อยนะคะวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะคะกับทางสัตวแพทย์หญิงวรางคณาพันวานิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์ไอเวทนะคะและกรรมการมูลนิธิศาสตราจารย์ดอกเตอร์จักรพิชัยรณรงค์สงครามวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณหมอนะคะเรื่องนวัตกรรมเพื่อคุณภาพชีวิตสัตว์ป่วยนั่นเองสวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นต้องสอบถามคุณหมอเลยนะคะว่ามีแรงบันดาลใจอย่างไรคะคุณหมอถึงได้มาทำงานด้านนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าย้อนกลับไปสักประมาณสิบปีที่แล้วเนาะนะคะ
ค่ะ
ก็ทำงานในโรงพยาบาลนี่แหละค่ะ แล้วก็ เอ่อ มีเคส มี เอ่อ เจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องของการดูแลน้องที่บางทีเขาอาจจะประสบอุบัติเหตุหรือว่า เอ่อ อายุเยอะมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เริ่มจะมีปัญหาเหมือนคนเนาะที่
ค่ะ
เอ่อ อาจจะเริ่มทุพพลภาพเดินไม่ได้เจ็บนิดๆหน่อยๆแล้วก็ เอ่อ เขาก็ถามคำถามมาว่า เออ ทำยังไงให้เขาสามารถที่ดูแลน้องได้หลังจากกลับไปอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ณตอนนั้นเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้ยัง ยังไม่เยอะนะคะ ก็เลย
อืม
เอ่อ คิดที่จะอยากจะทำอุปกรณ์เหล่านี้ขึ้นมาเพื่อช่วยน้อง น้องหมาน้องแมวที่ ที่ประสบปัญหาเหล่านี้ค่ะ
ค่ะเราก็เลยเรียกขึ้นมาว่ามันคือนวัตกรรมอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยมันก็ยัง ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักเนาะเขาก็ถามว่าเออเนี่ย
อืม
ถ้านอกจากที่คุณหมอบอกว่าให้พลิกตัวให้ดูแลแผลแล้วเนี่ยนะคะ ทำยังไงให้น้องเขามีความสุข คือเราก็เจอเคสที่เหมือนน้องเขาเดินไม่ได้
ค่ะ
เจ้าของเนี่ยก็อยู่กับน้องสองคน แล้วก็
อืม
เอ่อ ถ้าเขาจะอุ้มออกไปเดินเล่นไปอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็ทำได้ยากมากเลยบางทีอาจจะอยาก
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเออเนี่ยจริงๆแค่อยากให้น้องเขา เอ่อ แค่อยู่บนวีลแชร์ได้ เขาพาออกไปข้างนอกได้หรืออย่างน้อยช่วยเรื่องของแผลกดทับให้น้องเขามายืน อ่า อาจจะเดินไม่ได้แต่ว่ามาใช้ชีวิตให้มีคุณภาพชีวิตได้ดีขึ้นได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเออจริงๆมันก็มีประเด็นเหมือนกันเนาะเพราะว่าบางทีเราก็เป็นหมอเราก็มองแค่ว่าเออรักษาแผลก็พอแล้วหรือว่าบีบฉี่บีบฉี่ให้น้องพอแล้วแต่เนี่ยเขามองว่าเหมือนคนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คือทำยังไงให้ให้เขามีความสุขด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งพอเราสร้างอุปกรณ์ตัวนี้ขึ้นมาให้น้องคนนี้แล้วเอ่อปรากฏว่าชีวิตของน้องอะดีขึ้นน้องยิ้มเลยแล้วก็เจ้าของเขาก็แบบเออดีใจไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มีการทำออกมาทั้งทั้งเอ่อหลายหลายอย่างต่อเนื่องออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของวีลแชร์นะคะที่ช่วยเหลือน้องหมาพิการมีชุดพยุงที่ช่วยช่วยให้น้องยืนนะคะหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์พวกขาเทียมอย่างสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมองว่าเอ่อน้องอาจจะถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องขาเดินไม่ได้นะคะหมออาจจะพิจารณาถ้าต้องถ้าต้องตัดเนี่ยปกติเราเราอาจจะตัด
ค่ะ ค่ะ อืม
เราอาจจะคิดว่าเหมือนคนเนาะตัดแค่บางส่วนแต่ถ้าสมัยก่อนมันไม่มีขาเทียมเนาะเราก็ต้องตัดทั้งขาเลยตัดถึงโคนขาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยพอเราพอเราสามารถที่จะพัฒนาตัวขาเทียมขึ้นมาในประเทศได้แล้วเนี่ยนะคะก็คุณหมอก็สามารถที่จะตัดบางส่วนได้ในกรณีที่ เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ยนะคะถ้าไม่สามารถที่จะต่อกระดูกได้หรืออะไรเงี้ยเช่นอาจจะโดนทับแล้วดูแล้วมีแผลติดเชื้อแล้วต้องจำเป็นต้องต้องตัดบางส่วนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถที่จะทำอุปกรณ์มาช่วยให้น้องเนี่ยเดินได้อีกครั้งหนึ่งหรือว่าเราก็พัฒนาต่อเป็นอุปกรณ์หลายอย่างมีลู่วิ่งในน้ำมีช่วยกายภาพบำบัดคือย้อนกลับไปทำไงให้น้องเนี่ยไม่ไม่ไปสู่จุดที่เขาจะต้องเดินไม่ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้เจ้าของสามารถดูแลน้องได้ดีขึ้นอันนี้ก็ก็จะเป็นส่วนของนวัตกรรมที่ที่ทำตรงนี้ค่ะ
ค่ะ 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 ก็อย่างที่คุณหมอได้ตอบคำถามมาสักครู่นี้นะคะ คือเป็นนวัตกรรมก็มีหลายอย่างเลยนะ มีทั้งวีลแชร์ขาเทียมนะคะ มีเครื่องช่วยพยุงด้วย
ค่ะ
แล้วหลังจากที่คุณหมอได้ทำนวัตกรรมเหล่านี้ออกมาเนี่ย ใช้กับเคสไหนบ้างคะคุณหมอที่อาจจะรู้สึกว่า โอ้โห เคสนี้ถ้าน้องไม่ได้นวัตกรรมตัวนี้มาช่วยนี่แย่แน่ๆเลยทั้งตัวน้องเองแล้วก็เจ้าของด้วย อาจจะเป็นเคสประทับใจ หรือว่าเขาจะมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นยังไงบ้าง อยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะก็จริงๆมีหลายเคสมากเลยนะคะที่เป็นเคสที่เราแบบเอ่อรู้สึกดีเนาะจริงๆงานที่เราทำงานตรงนี้อาจจะเป็นงานเล็กๆแต่ว่าเอ่อมันมันมีความหมายกับกับกับเรามากเนาะแล้วก็กับกับเจ้าของกับน้องหมาเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการให้โอกาสอีกครั้งนึงโอกาสครั้งที่สองในการใช้ชีวิตนะคะอย่างเช่นเมื่อปีสองพันสิบหกเนี่ยก็มีเคสเอ่อน้องโคล่าอันนี้อาจจะเคยได้ยินมาบ้างถ้ายังผ่านช่วงช่วงตอนนู้นเนาะน้องอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกถูกฟันสองขาหน้าขาด
อืม
นะคะแล้วทีเนี้ยก็เหมือนเหมือนถ้าเราลองนึกภาพเนาะถ้าสองขาหน้าขาดขาดประมาณครึ่งนึงอะค่ะ
อืม
เขาก็จะไม่สามารถที่จะเดินได้เลยเพราะว่าหน้าเขาก็จะคว่ำไปข้างหน้าใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้เราก็เอ่อตอนนั้นอะยังไม่มีใครทำขาเทียมสองขาเลย
อืม
คือเราก็เคยทำแค่ข้างเดียวแล้วเป็นเคสแรกเลยที่เราเราทำตรงนี้ขึ้นมาปรากฏว่าพอทำแล้วน้องก็เอ่อสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับขาได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถที่จะกลับมาวิ่งเล่นกับคนอื่นได้เหมือนเดิมเลยอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นอะไรที่แบบเออเรารู้สึกว่าเราได้ทำให้เขาอะมีชีวิตใหม่แล้วก็เจ้าของเองเนี่ยก็ลดภาระในการที่จะต้องดูแลด้วยเพราะถ้าถ้าน้องคนเนี้ยอ่ะสมมติเพราะน้องหมาเนี่ยเขาก็อยู่กับเราไปเอ่อเกือบสิบปีอะประมาณเนี้ยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราเขามีปัญหาแล้วเราไม่สามารถที่จะแก้ตรงนี้ให้เขาได้เนี่ยเท่ากับว่า
อืม
มนุษย์เองอ่ะคนเจ้าของเองเนี่ยก็จะต้องดูแล น้องแบบ เอ่อด้วยความลำบากด้วย
ใช่
อีกอีกระยะเวลาหนึ่งเลยแล้วก็
ค่ะ
ปัญหาในสมัยก่อนที่มาทำงานตรงนี้เพราะว่าการทิ้งสัตว์เอาสัตว์พิการเอาสัตว์ที่ดูแลไม่ได้ไปปล่อยที่วัดเนี่ย
อืม ค่ะ
อืม
มีเยอะเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่เหมือนกันก็คือหลวงพ่อบางทีก็โทรมาปรึกษาว่าแบบ
ค่ะ อืม
อืม
เนี่ยมีคนเอาน้องมาทิ้งอีกแล้วแบบพิการมาเลยอะไรเงี้ยค่ะก็มาขอขอรับวีลแชร์ก็มีอย่างเงี้ยค่ะเรา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เราก็มองว่าเอ่อบางทีถ้าคนที่เอ่อถ้าเขาเห็นถ้าคนเลี้ยงเนี่ยบางทีเขาก็รักรักสัตว์แหละแต่เขาอาจจะมีภาระแล้วเขารู้สึกว่าไม่มีทางออกที่จะดูแล
อืม
ก็เลยไปแก้ปัญหาโดยการไปทิ้งน้องอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะเอาไปปล่อยไว้ดีกว่า
ถ้าเกิดว่า
อะไรงี้เนาะ เหมือนผลักภาระ
ใช่
อย่างงี้นะคุณหมอ
ใช่ใช่ทีนี้พอเราเราทำด้านนี้เราก็พยายามจะออกมาเนี่ยประชาสัมพันธ์อย่างช่องทางเนี้ยทางจสเราก็ก็ช่วยประชาสัมพันธ์ว่าเออเนี่ยตอนนี้ถ้ามีน้องที่มีปัญหาเหล่านี้ค่ะเดี๋ยวนี้คนไทยเราสามารถที่จะพัฒนาเครื่องมือต่างๆที่จะช่วยให้ดูแลน้องได้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออเราเขายังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งแล้วไม่ต้องพาน้องไปทิ้งตามที่ต่างๆเนี่ยเราเราช่วยกันคนละอันหนึ่งคนช่วยหนึ่งตัวอย่างเงี้ยอ่าเราก็ไม่ไม่ได้เอาน้องไปทิ้งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เราก็ทราบว่าคุณหมอก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านแพทย์ทางเลือกร่วมด้วย อันนี้คุณหมอทำงานเกี่ยวกับอะไร คืออะไรคะ?
อ่าตรงนี้ก็จะมองว่าเป็นนวัตกรรมการรักษา
อืม
ก็ได้นะคะ
ค่ะ
คือจริงๆการแพทย์ทางเลือกเนี่ยก็ต่อยอดมาจากเราเจอเรื่องของเอ่อสัตว์ที่มีปัญหาเรื่องของเอ่อพิการหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะจริงๆการแพทย์ทางเลือกเช่นการแพทย์แผนจีนการแพทย์แผนไทยเนี่ย
ค่ะ
อืม
บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยมีด้วยหรอในสัตว์อะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยอยากอยากจะมาประชาสัมพันธ์ตรงช่องทางนี้ด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราทำควบคู่ไปกับ การรักษาแผนปัจจุบันเนี่ยมันก็ให้ผลค่อนข้างดีอย่างเช่นน้องที่มีปัญหาเรื่องพิการเนี่ยการฝังเข็มนะคะ
อืม
กดจุดอะไรเงี้ยค่ะในสัตว์เลี้ยงตอนนี้เราก็มีการทำอย่างเงี้ยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ผลค่อนข้างจะดีนะคะงั้นถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเรื่องน้องหมาน้องแมวที่เรื่องของการเดินพิการหรือว่าอาจจะกระดูกทับเส้นเริ่มมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกระดูกกล้ามเนื้อที่ปวดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
การฝังเข็มเนี่ยช่วยในเรื่องของการลดปวดได้
อืม
ตาม งานวิจัยใหม่ๆนะคะแล้วก็กระตุ้นการออกมาของสเต็มเซลล์นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเรามีน้องหมาน้องแมวเนี่ยนะคะแล้วก็มีปัญหาดังกล่าวเนี่ยนะคะเราก็อาจจะไปให้น้องเขาได้รักษาด้วยด้วยรูปแบบนี้ร่วมร่วมกันเนี่ยก็จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำได้ค่อนข้างดีนะคะ
อืม
อืม
นี่พอเราเคส
ลักษณะก็เหมือนมนุษย์เลยไหมคะคุณหมอ คล้าย ๆกันไหมคะ?
ใช่ใช่ค่ะที่
อา
นึกถึงคนเลยเหมือนเหมือนกันเลยแต่ว่าทางทางสัตวแพทย์เราก็จะไปเรียนเพิ่มเติมมาทางด้าน
ค่ะ อืม
ที่เป็นสรีระของสัตว์เนี่ยค่ะจริงๆหลักการเนี่ยหลักการเดียวกับคนเลยถ้าในคนเนี่ยเราอาจจะนึกภาพง่ายกว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เช่นถ้าเรา มีปัญหาเรื่องกระดูกทับเส้นปวดอะไรเงี้ยนะคะคนส่วนใหญ่ก็จะใช้การฝังเข็มช่วยอะไรเงี้ยนะคะในสัตว์ก็แบบเดียวกันเลยนะคะ
ค่ะ อืม
อืม
แล้วพอเราช่วยกับการกายภาพการใช้อุปกรณ์ที่ตรงเนี้ย เราก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยทำให้ การดูแลน้องหมาเนี่ยมัน เรียกว่าไงคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นคือบางทีอ่ะเรามองแค่ว่าโอเคเราพาน้องหมาไปฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคใช่ไหมคะหรือถ้าเป็นโรคบางทีหลายๆเห็นหลายๆตอนของจสร้อยก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคเรื่องอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยทีนี้บางครั้งเนี่ยอันนี้มันเป็นโรคโรคคนแก่ละหรือว่า
ดีขึ้นอืม ค่ะ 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 อืม
เรา
อืม
อ่าเราจะดูแลเขายังไงต่อให้
ค่ะ
ค่ะ
ให้บั้นปลายหรือว่าช่วงท้ายของชีวิตเขาอะไรเงี้ยค่ะมีมีคุณภาพชีวิตที่ดีเพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงเขาตอนเด็กๆน่ารักอย่างเดียวเนาะการที่เราจะเลี้ย่
ใช
งน้องหมาน้องแมวหนึ่งตัวเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขาไปจนจนตลอดชีวิตดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องแชร์ให้ฟังว่า
ค่ะ อืม
ในช่วงในช่วงชีวิตของเขาในต่างๆเนี่ยเราอาจจะเจอ รูปแบบการดูแลที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกเฟสนึงสำหรับคนที่อาจจะมีน้องหมาที่เริ่มอายุเยอะขึ้นนะคะหรือว่าน้องอาจจะมีปัญหาเรื่องเรื่องอาจจะไปโดนอุบัติเหตุหรืออะไรมาเนี่ยเราจะดูแล
อืม ค่ะ
กลุ่มนี้ได้อย่างไรค่ะ
ค่ะ อืม เราพูดถึง เอ่อ พวกนวัตกรรมต่างๆ อุปกรณ์ตัวช่วยที่ทำให้น้องเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หรือว่า สัตว์บางตัวอาจจะมีชีวิตใหม่เลยด้วยจากอุปกรณ์ที่ทางคุณหมอได้มีการคิดค้นขึ้นมาเนี่ยนะคะ แล้วก็ทราบว่าคุณหมอได้ทำอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยเพื่อสัตว์พิการแจกฟรีด้วยภายใต้มูลนิธิศาสตราจารย์ดอกเตอร์จักรพิชัยรณรงค์สงคราม ตรงนี้เรามีการ เอ่อ เปิดขอเรียกว่าถ้าเกิดสมมติว่าหลายๆคนอาจจะกำลังประสบปัญหาว่าน้องหมาที่เราเลี้ยงอยู่น้องอาจจะเริ่มมีปัญหาและอาจจะต้องใช้นวัตกรรมเหล่านี้และถ้าจะไปขอรับบริจาคอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะติดต่อมีรายละเอียดยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะก็ กิจกรรมนะคะก็ตอนนี้ก็คือเรา นอกจากที่อ้นทำในส่วนของนวัตกรรมตรงนี้เนาะ
ค่ะ
เราก็ได้เอาแบบนะคะที่ที่ที่เป็นของทาง บริษัทเนี่ยนะคะเอามาทำเป็นการกุศลเพราะเราเล็งเห็นว่ามี อยากจะช่วยเหลือสัตว์อีกกลุ่มหนึ่งที่
ค่ะ อืม
บางครั้งเขาอาจจะ ขาดในเรื่องของกำลังในการดูแล
กำลังทรัพย์ ค่ะ
อ่านะคะในเราก็จะทางมูลนิธิศาสตราจารย์ดอกเตอร์จักรพิชัยรณรงค์สงครามเนี่ยนะคะซึ่ง
อืม
มีที่ทำการอยู่ที่ปกติเราจะมีที่ทำการอยู่ที่มอเกษตรนะคะคณะสัตวแพทย์มอเกษตรเนี่ยก็
ค่ะ
เล็งเห็นว่าเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมได้นะคะอ้นก็เลยเข้าไปช่วยเหลือมูลนิธินะคะในเรื่องของเอ่อเป็นโครงการทำวีลแชร์และขาเทียมเพื่อสัตว์พิการนะคะก็โดยการเอาความรู้ที่ตัวเองมีเนี่ยนะคะเข้าไป ทำในรูปแบบที่ทำได้ง่ายขึ้นก็คือใช้ท่อ พี วี ซี นะคะซึ่ง
ค่ะ
อืม
โครงการตรงนี้เราก็ทำมาเกือบสิบปีแล้วนะคะแล้วก็มี
อืม
เรียกว่าตอนแรกก็ทำแจกเริ่มจากทำแจก เล็กๆก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีคนขอเข้ามาเราถึงจะทำนะคะเราก็จะทำเป็นสูตรของเราเลยว่า ทำยังไงให้อาสาสมัครที่อยากจะเข้ามาร่วมเนี่ยทำได้ง่ายนะคะ
ค่ะ
เราจะมีสองส่วนนะคะส่วนที่เป็นการขอขอวีลแชร์เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาดาวน์โหลดเอกสารนะคะจาก จากเว็บไซต์ของมูลนิธินะคะแล้วก็กรอกกรอกรายละเอียดนะคะขอวัดตัวน้องนะคะตามแบบฟอร์มแล้วก็สามารถที่จะขอเข้ามาที่มูลนิธิได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนนึงค่ะก็จะเป็นในส่วนของ การเป็นอาสาสมัครนะคะบางคนอาจจะบอกว่า
ค่ะ
เออไม่ได้มีน้องหมาพิการอ่ะแต่ว่าอยากจะช่วยนะ
อืม
ช่วยยังไงได้บ้าง
ค่ะ
อันนี้ก็เราทำกิจกรรม ในเรื่องของการอบรมนะคะเพราะช่วงช่วงหลายปีมาเนี้ยนะคะเราก็มีอบรมเกือบทุกเดือนเลยนะคะเกือบทุกเดือนเลยแล้วก็เป็นกิจกรรมครึ่งวันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครึ่งเดือนนี้เนี่ยนะคะเราจะจัดวันตรงกับวันเสาร์นะคะ
ค่ะ
วันเสาร์นี้วันเสาร์ที่เดี๋ยวดูวันนิดนึงนะคะ
ค่ะ
วันเสาร์ที่วันเสาร์ที่ยี่สิบสองเนี้ย
ค่ะ
ยี่สิบสองมิถุนายนนะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้จัดที่มอเกษตรนะคะ
อืมค่ะ
ก็สามารถที่จะมาร่วมได้ทีนี้อาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะต้องเป็นวิศวะเป็นอะไรจบมาหรือเปล่านี่ไม่ไม่จำเป็นเลยนะคะก็คือมีแค่
อืม ค่ะ
จิตใจนะแล้วเตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะ
อืม ค่ะ
อ่าเรามีเบรกมีขนมเลี้ยงด้วยนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะช่วยน้องหมานะคะเราจะทำการแมทนะคะแมทคือจับคู่นะคะคนที่อยากทำมาเรียนเรียนรู้ร่วมกันนะคะแล้วก็น้องที่ต้องการวีลแชร์นะคะเขาจะส่งประวัติมารอเราไว้เลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยเราเรียนเสร็จเราเราก็จะต่อประกอบวีลแชร์ส่งมอบให้น้องด้วยได้เลย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อา
นะคะ ซึ่งค่ะอันนี้ก็กิจกรรมจะเริ่มประมาณเก้าโมงถึงเที่ยงวันเสาร์ที่ยี่สิบสองนี้นะคะ
ค่ะอืม
ที่มอเกษตรจัดเป็นครั้งที่เจ็ดสิบนะคะ
ค่ะ แล้วถ้าอยากจะเป็นอาสาอย่างที่คุณหมอบอก อันนี้เราต้องเข้าไปดาวน์โหลดเอกสารอะไรไหมคะคุณหมอ หรือว่าต้องติดต่อช่องทางไหนคะ
ถ้าถ้าเป็นอาสาสมัครนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปที่
ค่ะ
Facebook นะคะ
ค่ะ
อ่า ดี อาร์ Doctor เนาะ ดี อาร์จุด
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ C H A K R นะคะหรือถ้าภาษาไทยก็มูลยาวนิดนึงมูลนิธิศาสตราจารย์ดอกเตอร์จักรพิชัยรณรงค์สงคราม
ค่ะ ค่ะ
นะคะตรงนี้เนี่ยก็พอเข้าไปนะคะจะมีแอดที่ประชาสัมพันธ์อยู่เนาะที่บอกว่าเป็น
ค่ะ
โครงการเพราะมีน้ำใจจึงมีชีวิตนะคะ
อืม
ก็จะมีการเปิดรับจิตอาสาเข้าร่วมนะคะก็สามารถสมัครมาสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code แล้วก็สมัครมาได้เดี๋ยวลองถ้าเกิดว่าใครสนใจรอบนี้ลองลองติดต่อเข้ามาดูก่อนแต่ได้ข่าวว่ารอบนี้น่าจะเกือบเต็มแล้ว <laughs> แต่ยังไงใช่เพราะว่ามีคนสนใจค่อนข้างเยอะมากนะคะแต่ถ้าไม่ทันยังไงก็เรามีเปิดเรื่อยๆทุกเดือนเลยนะคะขึ้นอยู่กับว่าเป็นเป็นสถานที่ไหนนะคะ
อ๋อ ค่ะ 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 อืมค่ะ
ก็สามารถไปติดตามได้ทางช่องทางนี้ส่วนคนที่รับวีลแชร์นะคะก็สามารถจะ inbox เข้ามาที่ Facebook นี้ได้เหมือนกันจะมาจะ
ค่ะ
inbox มาขอแบบฟอร์มก็ได้นะคะ
อืม
หรือว่าจะ เข้าไปที่ เว็บไซต์นะคะ ก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ซี เอช เอ เค อาร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้พอเข้าไปหน้าเว็บเนี่ยก็จะมีให้ดาวน์โหลดเอกสารนะคะ ก็เราก็จะจะรวมทำให้เดือนละครั้งนะคะ ในงานที่เราเป็นจิตอาสานี่แหละนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าจะโทรศัพท์นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เบอร์โทรเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ก็สามารถที่จะดูจริงๆดูทางทางเว็บไซต์ก็ได้นะคะหรือว่าถ้าจะเบอร์โทรเดี๋ยวศูนย์เก้าสองนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ห้าหกห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ที่ติดต่อเจ้าหน้าที่คุณส้มที่มูลนิธินะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาทั้งคนที่ขอวีลแชร์หรือว่าคนที่
ค่ะ
อยากเป็นอาสาสมัครได้เลยนะคะ ก็คนที่อยากอยากได้วีลแชร์แต่ว่าอาจจะขาดกำลังทรัพย์ หรือว่าอยากจะเอาไปช่วยน้องที่ที่เราพบเจอแล้วก็มีคน
ค่ะ
อืม
ดูแลนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะขอเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าบางท่านน่ะค่ะคุณหมออาจจะฟังอยู่อยากไปเป็นอาสาอยากจะไปร่วมด้วยแต่ว่าไม่มีเวลาเลยอยากจะร่วมบริจาคเงินแทนอันนี้ทางมูลนิธิเนี่ยรับบริจาคเงินด้วยไหมคะ
อ๋อมีรับบริจาคด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม
รายละเอียดก็สามารถดูเลขบัญชีได้ที่เว็บไซต์ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ search ได้ใน Facebook ของทางมูลนิธิได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีสี่บัญชีด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมโอเค
โอเค โอ้งั้นก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเนาะได้ทำบุญแล้วก็ยังได้ช่วยต่อชีวิตกับน้องๆด้วยสุดท้ายนี้ค่ะคุณหมอต้องบอกว่าโอ้โหช่วงนี้ข่าวเรื่องของการทำร้ายสัตว์น้องหมาน้องแมวอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะอยากจะให้คุณหมอช่วยฝากอะไรนิดนึงคือบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากเลี้ยงและไม่อยากดูแลก็จะมีการทำร้ายบ้างหรือว่าเป็นการเปิดรับบริจาคแต่ก็ดูแลเขาไม่ได้ดีอย่างเท่าที่ควรด้วยอย่างเงี้ยอยากจะให้คุณหมอฝากอะไรนิดนึงสำหรับกลุ่มคนเหล่านี้ค่ะ
ค่ะหมายถึงคนคนที่ ดูแลได้ไม่ดีใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะคุณหมอ
อ๋อค่ะก็จริงๆวันนี้ที่ที่ได้รับโอกาสมามาพูดคุยตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วบางเราก็เข้าใจแหละทุกคนมีมีปัญหากันหมดเนาะ
ค่ะ
บางทีเราก็อาจจะรักเราไม่ได้อยากจะทิ้งหรือ
อืม
ดูแลเขาไม่ดีหรอกแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมี วิธีการเนาะที่จะที่จะช่วยดูแลเขาอย่างน้อยก็
ค่ะ
ให้เขามีคุณภาพที่ที่ชีวิตที่ดีนิดนึงยังไงก็อยากให้นึกย้อนไปถึงตอนที่เราเลี้ยงเขาสมัยแรกๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
สมัยเด็กๆเนาะ
ค่ะ
น้องหมาน้องแมวเขาไม่เคยเขารอเรากลับบ้านทุกวัน
อืม
อืม
เนาะเออรอเรากลับบ้านทุกวันอยากจะเรียกว่าไงอ่ะเขาก็เป็น
ค่ะ
ที่เราเรียเราเราเรียกว่าไงให้ให้ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขกับเรามาเสมอเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นวันหนึ่งที่เขาเอ่อไม่สบายนะคะหรือว่าเอ่อเกิดปัญหาในการดูแลตัวเองเนี่ยมันก็เขาก็เหมือนคนนะเนาะ
อืม ค่ะ
เอ่อมีชีวิตมีจิตใจเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้พวกเราดูแลน้องหมาน้องแมวเลี้ยงสัตว์กันอย่างแบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่ใช่แค่ว่าเลี้ยงให้ข้าวเขาอย่างเดียวเนาะ
อืม อืมค่ะ
เออเขาอยู่เป็นยังไงเขาอยู่สบายไหมอย่างเงี้ยนะคะอย่างน้อยกันถ้าเกิดว่าเขามีปัญหาขึ้นมาตอนนี้เรามีอุปกรณ์ที่ช่วยแล้วเราก็ภาระเราอาจจะน้อยลงนิดนึงอาจ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จะดูแลเขาได้ดีขึ้นง่ายขึ้นนะคะเพราะมนุษย์เราก็มีนวัตกรรมมีอะไรเนี่ยมาเพื่อแก้ปัญหาพวกนี้แหละ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ส่วนน้องหมาน้องแมวเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นน่ะเขาก็จะมีอารมณ์เรียกว่าไงอ่ะเขาก็อารมณ์ดีแล้วก็อยู่กับเราได้ไปอีกอีกนิดนึงอ่าอย่างมีความสุขอย่างเงี้ยนะคะก็
อืม ค่ะ ค่ะ
อยากให้อยากให้ทุกคนแบบตระหนักถึงการดูแลตรงนี้หรือว่าถ้าถ้าเกิดว่าเราไปเห็นเอ่อไปเห็นปัญหาตรงนี้แล้วกับคนอื่นคือเขาอาจจะไม่ได้มาฟังรายการแบบเราเนาะหรือว่าอาจจะไม่ได้รู้ว่ามีโครงการแบบนี้นะคะก็อยากให้ช่วยเป็นกระบอกเสียงบอกบุญต่อก็ได้นะคะว่าเออเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีมีอุปกรณ์แบบนี้แล้วนะอ่าหรือถ้ายังไม่มีกำลังเนี่ยมาขอตรงเนี้ยก็ทางมูลนิธิก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือกับเคสที่ที่ต้องการนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะบอกบุญต่อว่าเออว่างๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมาช่วยกันทำอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ก็สามารถที่จะบอกเพื่อนได้เนาะว่าเออเนี่ยมีกิจกรรมดีๆแบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่ามาทำแล้วชอบเงี้ยค่ะก็มาเป็นพี่เลี้ยงแบบอ้นแบบแบบพี่พี่เลี้ยงคนอื่นได้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมทุกเดือนปัจจุบันเราก็ทำวีลแชร์ไปน่าจะเกือบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองพัน ตัวแล้วแจกทุกเดือน
โอ
โอ้โฮ
เลย้
ค่ะ
ค่ะ
อื
นะคะ
มค่ะคุณหมอ โอเค ดีมาก ๆ เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะคะ แล้วก็วันนี้เราได้มาพูดคุยกับคุณหมอ
ค่ะ
ต้องขอบพระคุณมาก ๆ ที่ให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์กับเรานะคะ ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สัตวแพทย์อาสา จสร้อย.